แต่คุณแม่บอกว่าเจ้าบ่าวของหนูเขาเป็นคนรวยไม่ใช่เหรอคะ
นี่คุณตาบอดเหรอ เฮ้ย อย่ามาโดนตัวฉัน ฉันอยากได้ภรรยา ไม่ใช่ภาระอย่างแก
เดี๋ยวก่อนครับคุณป้าครับ
นี่สิต้องลูกสาวของฉันถึงจะคู่ควรกับคุณ
แต่งงานกับผมนะครับ
Lovely Family TV
อีนี่แกเป็นใครเนี่ย
อย่าเข้ามาใกล้ผู้ชายนะ ออกไป
ใจเย็นนะครับ ผมมิ้ว คนที่จะไปแต่งงานกับคุณบีมไหมครับ
นี่แก คนที่สามีฉันมั่นหมายไว้ จะให้มาแต่งงานกับลูกสาวฉันงั้นเหรอ
ใช่ครับ
คุณแม่ แต่คุณแม่บอกว่าเจ้าบ่าวของหนูเขาเป็นคนรวยไม่ใช่เหรอคะ
แต่ก่อนผมรวยครับ แต่ตอนนี้ครอบครัวผมล้มละลาย ก็เลยอยู่ในสภาพแบบนี้แหละครับ
ถ้างั้นการมั่นหมายตั้งแต่ตอนเด็ก ก็ถือว่าเป็นโมฆะ ฉันไม่ยอมให้ลูกสาวของฉัน แต่งงานกับคนจรจัดกระจอกกระจอกอย่างแกหรอก
อะไรเนี่ย นี่คุณตาบอดเหรอ
ค่ะ งั้นเรามาแต่งงานตามที่สัญญากันนะคะ นะคะคุณเดียว
เฮ้ย อย่ามาโดนตัวฉัน ฉันอยากได้ภรรยา ไม่ใช่ภาระอย่างแก คนตาบอด เสียเวลาจริงๆเลย ยายบอดเลย
บีม ดูคู่เดทของยายออมสิ
ค่ะ คุณแม่
เดี๋ยวก่อนครับคุณป้าครับ
คุณคะ ไม่ต้องผิดหวังไปนะคะ ฉันเพียบพร้อมทุกอย่าง
หมายความว่า
นี่ค่ะ
นี่สิต้องลูกสาวของฉันถึงจะคู่ควรกับคุณ
แต่งงานกับผมนะครับ
ค่ะ
ป้า ป้าอยู่ไหนคะ ป้าโอ๊ย
คุณ เป็นแล้วไหมครับ
ป้า ป้าอยู่ไหน ป้า เกิดอะไรขึ้นเหรอคะคุณ
เขาโยนเสื้อผ้าคุณทิ้งครับ
ป้า
ฉันอุตส่าห์ทิ้งมันไว้ข้างนอก แกยังพามันกลับมาอีก
ผู้หญิงคนนี้เขาไม่ใช่ผักใช่ปลานะครับที่จะทิ้งขว้างเขาแบบนี้ ผมรู้ว่าคุณใจดำ แต่ไม่คิดว่าใจคุณมันจะดำขนาดนี้
หยุดนะ แกไม่มีสิทธิ์มาว่าฉันแบบนี้ ออม แกออกไปไกลๆบ้านฉันเดี๋ยวนี้
ป้าคะ อย่าไล่หนูออกเลยนะคะ หนูไม่รู้ว่าหนูจะไปอยู่ที่ไหน
<laughs> อยู่ที่ไหน แกก็ไปอยู่กับไอ้เจ้าบ่าวถุงดำของแกสิ
เจ้าบ่าวถุงดำ คืออะไรคะป้า
อ๋อ ลืมไปว่าแกตาบอด ไอ้ผู้ชายที่ยืนข้างๆแกมันใส่ถุงดำมันนัดเดทกับหนูบีม
ป้าคะ อย่าทำแบบนี้เลย ให้ออมอยู่บ้านหลังนี้กับป้านะคะ
<laughs> แกจะมาอยู่ได้ยังไง ในเมื่อบ้านหลังนี้ฉันจะปล่อยให้ธนาคารยึดแล้ว หลังจากที่ลูกสาวฉันแต่งงาน ฉันก็จะย้ายไปอยู่บ้านท่านเจ้าสัว ที่คุณเดี่ยวเป็นผู้จัดการดูแลอยู่ตอนนี้ และอีกอย่างหนึ่งนะ เขาก็ให้คุณเดี่ยวอยู่ฟรีกินฟรี พวกฉันก็พลอยสบายไปด้วย
แล้วฉันจะไปอยู่ไหน
นี่น้ำครับ
ขอบคุณค่ะ
ปากเปื้อนหมดแล้วคุณ เดี๋ยวผมเช็ดให้นะ เป็นไงครับ สบายใจขึ้นหรือยัง
ค่ะ ขอบคุณคุณมากๆเลยนะคะ ที่คอยอยู่เคียงข้างฉันในเวลาแบบนี้
ไม่เป็นไรครับ แล้วต่อจากนี้คุณจะไปอยู่ที่ไหนแล้วครับ
ออมก็ยังไม่รู้เหมือนกันค่ะ
คุณออมครับ
คะ
แต่งงานกับผมนะครับ
คุณมิ้ว คุณพูดอะไรออกมา รู้ตัวหรือเปล่าคะ
รู้ตัวสิครับ
แล้ว คุณไม่รังเกียจฉันเหรอคะ ที่ฉันตาบอดแบบนี้
ไม่รังเกียจเลยครับ แล้วคุณออมนะครับ รังเกียจผมหรือเปล่า ถ้าผมไม่ได้เป็นอย่างที่คุณคิด
ไม่ว่าคุณจะเป็นยังไง ออมก็ไม่รังเกียจค่ะ
เราสองคนจะร่วมกันฝ่าฟันอุปสรรค และจะเป็นกำลังใจให้กันและกันตลอดไปนะครับ
ค่ะ
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, Happy birthday. Happy birthday to you.
สุขสันต์วันเกิดนะคะคุณแม่ มีความสุขมากๆนะคะ
อธิษฐานเลยครับคุณแม่
จ้า ขอบคุณลูกทั้งสองคนมากนะที่จัดงานวันเกิดให้แม่
ไม่เป็นไรครับคุณแม่
เออเดียว
ครับ
ตั้งแต่แม่มาอยู่ที่บ้านหลังนี้แม่ยังไม่เคยเห็นเจ้าของบ้านสักครั้งเลยนะลูก
นั่นสิ อยู่มาเป็นปีแล้วบีมก็ไม่เคยเห็นเหมือนกันนะเดียว
ท่านไม่ค่อยว่างหรอกครับ คนรวยก็แบบนี้แหละ เวลาก็เป็นเงินเป็นทองไปหมด
แบบนี้ก็ดีนะคะ ได้อยู่ฟรีกินฟรีด้วย ดีจะตาย
จริงลูก
งั้นเดี๋ยวผมขอตัวไปเข้าห้องน้ำแป๊บนึงนะครับ
จ้า
คุณแม่ไปกินเค้กดีกว่าค่ะ
ไปไป อร่อยไหมบีม
อร่อยมากๆเลยค่ะคุณแม่
นี่แกเป็นใครเนี่ย บุกรุกบ้านคนอื่นเขาเดี๋ยวฉันแจ้งตำรวจจับเลยออกไป
นี่ลุง มาผิดบ้านหรือเปล่า นี่มันบ้านสามีฉัน ถ้าจะมาศาลาวัด ไปอีกซอยหนึ่งนู่น
และนี่พวกคุณอยู่นี่กันนานแล้วเหรอ
ถามทำไมฉันกับลูกสาวอยู่บ้านหลังนี้มาเป็นปีแล้ว ว่าแต่แกเถอะจะออกไปดีๆหรือจะให้ฉันจับโยนออกไป
ก็จับโยนสิ
หืมท้าฉันเหรอ เดี๋ยวมาพอดีเลยลูกช่วยกันจับตาแก่นี่โยนออกไปสิ
ตาแก่ ใคร
ก็ตาแก่ที่ยืนอยู่ตรงนี้ยังไงคะเดียว
จะจับฉันโยนออกไปเหรอ มาเดี่ยว
ไม่กล้าครับท่านเจ้าสัว
ท่านเจ้าสัว
สวัสดีค่ะท่านเจ้าของบ้าน
สวัสดีค่ะ
เมื่อกี้ไล่ฉันยังกับหมูกับหมา ตอนนี้ละมือไม้อ่อนเลยนะ
ขอโทษค่ะ
ไม่ทราบว่าที่ท่านเจ้าสัวมาที่นี่จะใช้บ้านหลังนี้รับแขกเหรอครับ
ไม่ใช่หรอก ที่ฉันมาที่นี่ เพราะฉันจะมาบอกว่าบ้านหลังนี้ ฉันขายให้เจ้าของใหม่ไปแล้ว
ขายแล้ว
ใช่ แล้วตอนนี้เขาก็กำลังจะเข้ามาดูบ้านด้วย
เดี๋ยว แล้วแบบนี้เจ้าของบ้านคนใหม่เขาจะไล่เดียวออกไปหรือเปล่าอ่ะ
นั่นน่ะสิ พวกเราไม่มีบ้านอยู่นะเดียว
คงไม่หรอก เพราะยังไงเจ้าของใหม่ก็ต้องจ้างคนดูแลบ้านอยู่แล้ว ยิ่งเก่งๆหล่อๆอย่างเดียวด้วย หายาก ท่านครับ เจ้าของบ้านคนใหม่เขาเป็นใครเหรอครับ
เขาชื่อคุณจิรายุ ส่วนภรรยาเขาชื่อคุณออมสิน
คุณแม่ คุณออมสิน คุณไหมคะ
คุ้น จิรายุก็คุ้นคุ้น หรือว่า
อ้าว คุณออมสิน คุณจิรายุ เชิญครับ
เป็นอย่างที่เราคิดจริงๆด้วยบีม
สวัสดีค่ะป้า
นี่เธอมองเห็นแล้วเหรอออม
เห็นแล้วค่ะ สามีหนูพาไปรักษาที่เมืองนอกมา
พาไปรักษาที่เมืองนอก แถมยังซื้อบ้านหลังนี้ นี่นายมีตังค์เหรอเนี่ย
จริงๆ ตอนนั้น ผมแค่อยากพิสูจน์ ว่าคู่หมั้นในวัยเด็กของผม จะเหมาะสมเป็นภรรยาของผมหรือเปล่า ผมก็เลยต้องปลอมตัวอย่างที่พวกคุณเห็นนั่นแหละ
แล้วไม่ทราบว่าคุณมิ้วกับคุณออมจะจ้างผมทำงานต่อหรือเปล่าครับ
คงไม่จ้างแล้วล่ะครับ และผมก็ขอเชิญทุกคนออกจากบ้านผมด้วยนะครับ เชิญครับ
แล้วแบบนี้จะไปอยู่ที่ไหนแล้วเนี่ย บีมมีเพื่อนไหมไปขอเขาอยู่
ไม่มี มีไม่มีเพื่อนคบเลยสักคน คุณแม่คะไปอยู่ไหนดีคะ ไปอยู่วัดก็ได้ลูก
จำไว้นะคะ เราทุกคนล้วนมีคุณค่าเสมอ จงไปอยู่ในที่ที่มีคนมองเห็นคุณค่าในตัวเรา แล้วชีวิตจะมีความสุขนะคะ
แค่เธอนะยิ้มแค่นั้นมันก็ทำให้คิดไปไกล ยิ้มแค่นั้นเธอก็ทำฉันใจละลาย ยิ้มแค่นี้ก็เก็บไปฝันตั้งมากตั้งหลายได้โปรดเธอยิ้มอีกทีได้ไหมถ้าหากว่าเธอนั้นมีใจ ถ้าให้แค่มองดูเธอแล้วยิ้มก็คงจะทำไม่ได้เราจะปล่อยให้เธอเดินผ่าน